ป๊าด มีสวย อากาศว่าเดือนเมษายนสงกรานต์นี่ว่าฮ้อนแล้วแม่นบ่
ค่ะ
แต่ตอนนี้โลกโซเชียลเดือดยิ่งกว่าอากาศอีกพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับศิลปินตลกชื่อดังท่านนี้ ได้ออกมาโพสต์ถึงคนอีสานว่าจังซี่ บ่ได้อวดรวยนะจ๊ะเพิ่นว่า แต่พี่ใส่ของแบรนด์เนม แค่ต่างหูที่พี่ใส่ พวกแรงงานอีสานทำงานทั้งชาติ ยังไม่มีปัญญาใส่ คิคิว่าซั่น ป๊าดถึงโถ
ป๊าดโถ
คือว่าโพสต์คักโพสต์แน่แท้ แล้วไม่ใช่แค่โพสต์นี้เท่านั้นพี่น้อง
ค่ะ
ตามมาอีกหนึ่งโพสต์ หลังจากที่เพิ่นได้โพสต์โพสต์แรกแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่นได้ออกมาโพสต์อีกพี่น้อง พวกอีสานสิมารุมด่าพี่ทำไมเพิ่นว่า ทำร้านคนรักชาติยังไงก็ไม่รู้สึกหรอกเพิ่นว่า พี่อยู่ในโลกแห่งความจริง ไม่หิวแสงเอาทัวร์มาลงพี่หลายๆเพิ่นว่า
ค่ะ
พี่รู้นะ ใช้เฟซเดียวกันสร้างกระแสด่าพี่ ให้คนเกลียดพี่เยอะ แต่โลกแห่งความจริง มีแต่คนรักพี่ พี่มีแฟน พี่มีความสุข ไม่เหมือนพวกอีสาน แค่ผัวก็ยังไม่มีเพิ่นว่า ชอบแย่งผัวชาวบ้าน พวกอีสานทำได้แค่มองตาปริบๆ คิคิว่าซั่น โอ้โห เกิดอะไรขึ้นถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่โพสต์ก็ถือว่าเป็นศิลปินตลกที่มีชื่อเสียง คนฮู้จักเพิ่นหลาย
ค่ะ
เคยติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ แล้วยังบ่พอ คนอีสานที่ด่าพี่อย่าให้พี่เจอนะจ๊ะ เพิ่นว่าซั่น คนที่เข้ามาว่าพี่ คนที่ชอบว่าพี่ ชอบบูลลี่พี่ เวรกรรมมันไม่ถึงชาติหน้าหรอก เวรกรรมมันไม่ต้องถึงชาติหน้า ชาตินี้ก็เห็นผลว่าซั่น ป๊าดโถพี่น้อง หลังจากที่ว่าคนอีสานเนาะ หรือแม้แต่คนที่ไม่ใช่คนอีสานได้เห็นโพสต์โพสต์นี้แล้วพี่น้อง ของศิลปินท่านนี้แล้ว เรียกว่า โอ้โห คิดได้ยังไง แม่นบ่
แม่น ฮ้อนเลย
คือฮ้อนเลยแม่นบ่
แม่น คนอีสาน
ป๊าด ฮ้อนแล้ว เฮียแม่ยายสวยย่อยโปกโปกเลยพี่น้อง
ฮ้อน
เป็นจังได เดือดเลยแม่นบ่
ศูนย์ ศูนย์
เดือดยิ่งกว่าเดือนเมษายนสำหรับเจ๊สวยตอนนี้
แม่น
คือว่าทนบ่ได้แล้วแม่นบ่
แม่น แม่น
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เพิ่นก็เป็นคนมีชื่อเสียง คนก็ฮู้จักเพิ่นหลาย แล้วเป็นหยังเพิ่นจั่งต้องมาเสี่ยงแบบนี้ เสี่ยงโพสต์แบบนี้ เพราะว่ารู้อยู่แล้ว ถ้าโพสต์ออกมาแบบนี้ ทัวร์ต้องไปลงแน่นอน
แม่นค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนอีสานพี่น้องที่เข้าไปคอมเมนต์ กระหน่ำคอมเมนต์ในเฟซของเพิ่น รวมถึงคนภาคอื่นๆ บางคนก็บอกว่าเป็นคนจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ กำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่
ค่ะ
แต่ไม่เห็นด้วยกับการที่คุณมาโพสต์แซะคนอีสาน หรือว่าเว้าถึงคนอีสานแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าไปแล้ว คนเหมือนกันเนาะพ่อใหญ่เนาะไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนอีสานเหนือใต้กลาง
ค่ะ
ทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเท่าเทียมกันหมด
อืม
นี่เบิ้งพ่อใหญ่คำผานนี่เป็นจั่งใดนี่สัญลักษณ์ของคนอีสานของแท้พ่อใหญ่
แม่น
คนอีสาน
100% คนอีสาน
คนอีสาน 100%
ข่อยบ่เคยอายที่ข่อยเป็นคนอีสาน
อืม
ค่ะ
ข่อยเป็นคนอีสาน มีบุญมีงานข่อยก็ดูหมอรำ
อืม มีลาบ มีก้อย มีจุซอยจ้ำบ่
นั่นล่ะสิว่าจังใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะในฐานะที่ข่อยนี่เป็นคนอีสาน
เป็นจังไดพ่อใหญ่
ละข่อยก็เว้า ตลอดปกปกตลอดว่าข่อยนี่ล่ะคนอีสาน
ค่ะ
คนอีสานของแท้
แต่ว่ากะให้ความเป็นธรรมเพิ่นจังหน่อย
แนวใด
หลายๆคนก็ว่าเพิ่นถูกแฮกบ่เฟซนะ
อ๋อ
หรือว่าเฟซปลอม
เป็นเฟซปลอมหรือเปล่า เป็นเฟซปลอมหรือเปล่าจังซี่เนาะ
อืม
หลายๆคนก็แนะนำว่า ถ้าเป็นเฟซปลอมแนะนำให้พี่เขาไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะว่าถือว่าเฮ็ดให้เพิ่นได้รับความเสียหาย แต่ก็ยังมี FC แฟนคลับบางท่าน ตั้งข้อสังเกต เอ๊ะมันสิแม่นเฟซปลอมบ่พ่อใหญ่
อืม
เพราะว่ายังมีการไลฟ์สดอยู่จังซี่แหม
อืม
ค่ะ
ยังมีการสร้างตัวตนอยู่ไลฟ์สไตล์ของเพิ่นเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นจังซี่แหม
อืม
นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น เฟซโดนแฮ็กหรือว่าอีหยังจังซี่เนาะกะสมควรที่สิไปแจ้งความอยู่ เพราะว่า
แม่น
บ่ได้เกิดผลดีบ่ได้เกิดผลดีกับผู้ใดทั้งสิ้น
แต่ว่าสิว่าจังใดก็ตาม
ค่ะ
สิเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องมีคน
คนที่โพสต์ล่ะไป
โพสต์แบบนี้แม่นคนที่โพสต์นี่ล่ะ
คนที่โพสต์จะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
แม่น
ก็ไม่สมควรที่จะโพสต์แบบนี้
นะ ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างตี คนเราอย่าวัดกันด้วยฐานะ คนเฮามันต้องวัดกันที่ค่าของความเป็นคนเหมือนกัน
ค่ะ
แม่นค่ะ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำ อยู่ที่ทำตัว
อยู่ที่ทำตัว ถูกต้อง
หลายๆคนก็ว่าขัดสูงนี่ก็4 5 6ถ้าต่ำนี่ก็3 2 เอียวอย่างประมาณนี้บ่แม่นแม่นบ่
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่แม่นบ่แม่นคนละอย่างแล้ว คนละอย่างแล้ว
ตีคนละอย่างมันบ่
คนละอย่างแล้วอืม
นั่นล่ะ นั่นล่ะเอ้าก็สิว่าจังไดล่ะคนอีสานก็บ่ได้ไป ไอ้ ขี่ใส่หัวไผนะ
อืม
ก็บ่ได้ไปสิว่าจังไดไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใด
ค่ะ
แม่น
แล้วถ้าสิเว้าไปแล้ว ข้าวที่หลายๆคนกินอยู่นี่ ก็มาจากคนอีสานนี่ล่ะ
อืม
ก็ยังพิมพ์อันไม่ละวาน่ะแหมคนกวาดถนน
อืม
คนขยะคือไผ นั่นแหม
ค่ะ
ก็มีแต่คนอีสานนี่ล่ะ
ก็มีแต่คนอีสาน
แม่น
แม่น
เฮาสิเห็นว่าศิลปินบ่ว่าสิเป็นศิลปิน หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนเป็นคนอีสานแม่นบ่
แม่น
อาจารย์นักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียง ศิลปินที่มีชื่อเสียง นักร้อง ดารา นักแสดง นักอ่านข่าวบางคนก็เป็นคนอีสานคือกันพี่น้อง
บางคนดังระดับโลกกับคนอีสาน
แม่นค่ะ ค่ะ
ลิซ่าแบ็คพิง
เป็นคนจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์พี่น้องอ้าวนั่นแหละแต่ว่าถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเฮาคนอีสาน คนอีสานทั้งสามคนเด้อนี่
แม่น
สังเกตจากดังเพิ่นว่านี่สวย <laughs> เพิ่นว่าสังเกตจากดังถ้าดังแมบๆนี่คนอีสานเพิ่นว่า
แต่ว่า
แต่ก็ไม่เสมอไปพี่น้องคนอีสานที่หน้าตาดีที่สวยก็มีเยอะแม่นบ่บ่แม่นว่าเห็นคนผู้ใดผีหายก็สิโยนมาใส่แต่คนอีสานโอ้ดังแมบตัวนั้นคนอีสานของแท้จังซี่แหมบางทีมันอาจสิเป็นคนทางอื่นก็ได้เพิ่นตกหัวก็ได้จังซี่แหมพ่อใหญ่ดังก็เลยหักไปนำจังซี่แหม
แม่น
เอาแม่บ่แมบก็บ่
ก็อย่าสะเหมาใส่ตั้งแต่คนอีสานเลยพี่น้องอีหยังก็สิ
แม่บ่แมบกูก็บ่ได้ให้ผู้ใดมาหายใจแทนกูได้ล่ะ
หายใจได้อยู่แม่นบ่
แม่น
โอ้หายใจได้อยู่
แล้วบ่ได้เป็นหักหัวผู้ใดพร้อม
บ่นะหัวผู้ใด
ถามว่ารวยบ่ รวยบ่ฮู้
ค่ะ
แต่ว่าบอกไว้เลยข่อยคนอีสาน
คนอีสานภูมิใจในความเป็นคนอีสาน
มีจัก
แม่นค่ะแม่น
กี่คนที่ว่ากันว่ามีซ้ำข่อยบ่
มีหยังเหรอพ่อใหญ่
มีดาวเทียมส่วนตัว
ปาดคนอีสานพ่อใหญ่คำผานมีดาวเทียมส่วนตัวเป็นจังใด
<laughs>
เป็นจังใด
ขออนุญาตบาทคำ
แนวใดพ่อใหญ่เอากลมตามแทน
สุดยอด
ดาวเทียม
อ๋อ
<laughs> ข่อยมีดาวเทียมใส่ส่วนโต
รองเท้าฟองน้ำ รองเท้าฟองน้ำตราดาวเทียมตราดาวเทียมนั่นบ่
แมน
เอาจังซั่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะนั่นล่ะเห็นเพิ่นถือเว้าฮอดเว้าถึงกันหลายสำหรับประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลตอนนี้พี่น้องได้มือสองมือแล้วล่ะแต่ว่าเฮาก็อยากมาเว้านี่ล่ะมาทำความเข้าใจในฐานะที่ว่าบ่ว่าสิเป็นช่องต้อมน้องตาโฮมหรือว่าช่องมังกรอีสานก็เป็นคนอีสานคือกันพี่น้องบ่มีผู้ใดมีความสุขหรือว่าพอใจกับการที่คนจังหวัดตัวเองหรือแม้แต่บ่แม่นคนจังหวัดเจ้าของเมื่อมีการดูถูกกันจังซี่แหมพ่อใหญ่คนเราไม่สมควรที่จะมีใครโดนใครดูถูกว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
แมน
ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมกันเกิดอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็เป็นคนคือกัน
แม่นแล้ว ค่ะ
เป็นคนไทยคือกัน
หรือแม้แต่ต่างชาติจังซี่ ก็สมควรที่สิให้เกียรติเพิ่นเวลาเพิ่นเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวใน
แมน
ค่ะ
ประเทศไทย เป็นคนคือกันพี่น้องให้เกียรติกันดีที่สุดอยาก
แมน
ค่ะ
ได้เกียรติจากคนอื่นเราต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นด้วยว่าซั่นเถาะโอ้ย
แมนแล้ว
แม่น
แฮงเว้าแฮงขึ้น
แม่นอยู่แห่งหม้องแห่งร้อน
แฮงเว้าแฮงฮ้อนแม่นบ่
อย่าจูไฟเข้าถอยไฟออก
แม่น
ถอยไฟออกบ่
แมนอย่าให้เดือดไปกว่านี้
ค่ะ
ว่ากันว่าจังสันซะ
เป็นจังได
ฮะ
เป็นจังได
ที่แรกก็ศูนย์อยู่ดอก เดี๋ยวนี้เศร้าศูนย์แน่ละ
อ๋อเศร้าศูนย์แล้วแม่นบ่
แมน
เพราะว่าลมเย็นแม่นบ่
ทำใจได้เพราะว่าหลายๆครั้งที่เฮาเห็นคนออกมาบุรีเกี่ยวกับคนอีสาน
ค่ะ
เคยได้ยินบ่ ไอ้ที่ว่าทำไม คนอีสานชอบ เวลาไปทำบุญใส่ทองเส้นใหญ่ๆ
ก็เขามีแหมก็เขามีแหมเจ้าของเขาก็เลยอยากใส่แหมถ้าซื้อมาแล้วบ่ใส่สิซื้อมาเฮ็ดหยังว่าซั่น
ทำไมชอบเอา
แม่นประดับเจ้าของ
เถาะ
แมน ทำไมชอบใส่ของสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ๆเขากับคล้องคอนั่นล่ะแหม่ เออ ประเทศใดภาคใดก็สิบ่เอาสร้อยคล้องคอนี่บ่ เลสก็สิใส่แขนนั่นตั๊ว
แม่นแล้ว
แม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้ย บ่ได้เอาสร้อยคอไปฮัดแอวดอกติ อันนั้นเขาเอิ้นเข็มขัด
ค่ะ เออ ถูกต้อง
นั่นล่ะ
เอา จั่งซั้นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ